สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพบกับโบล้านวิวค่ะ กับตอน รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะโบมีสาระดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนของโบเลยค่ะ แล้วสาระดีๆที่ว่านี้มันคืออะไรล่ะ โบจะเอาสิบข้อที่ประเทศเยอรมนีมี แต่ประเทศไทยไม่มีและคนไทยไม่ได้ทำค่ะ ไปกันที่ข้อแรกเลยค่ะ คนที่ประเทศเยอรมนีค่ะ กินอาหารกับช้อนส้อมเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่อาหารที่เป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะกินกับส้อมหมดเลยค่ะ ยกเว้นที่เขาจะใช้ช้อนก็ต่อเมื่อเขาทานซุปนะคะ หรือพวกที่มีน้ำค่ะ ข้อที่สองค่ะ คนประเทศเยอรมนีค่ะ เปลี่ยนล้อรถปีละสองครั้งด้วยกันค่ะ นั่นก็คือฤดูร้อนจะเปลี่ยนหนึ่งครั้งค่ะ ช่วงฤดูร้อนนะคะ คนเยอรมนีนะคะ จะเปลี่ยนล้อรถมาใช้เพื่อที่จะให้รถนะคะ สามารถขับเคลื่อนนะคะ ในอุณหภูมิที่มีความร้อนนะคะ ยางตัวนี้นะคะจะมีความแข็งมากกว่ายางในช่วงอื่นๆค่ะ และครั้งที่สองค่ะ ที่คนเยอรมนีจะเปลี่ยนล้อรถอีกรอบหนึ่งก็คือช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะช่วงฤดูหนาวนะคะ จะมีอากาศที่เย็นมากค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะยางล้อรถนะคะ จะต้องมีความนิ่มนะคะ เพื่อที่จะยืดหยุ่นนะคะ กับท้องถนนได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีตัวเลือกนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนนะคะ ยางล้อรถนะคะสองครั้ง ก็สามารถที่จะซื้อยางล้อรถนะคะ ที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันค่ะ จะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าบางลายจะไม่มีให้เลือกหรือไม่สามารถซื้อได้นั่นเอง ข้อที่สามค่ะ คนที่นี่ค่ะจะทิ้งกระดาษทิชชู่ลงไปในโถชักโครกนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยใช่ไหมคะ ที่เมืองไทยเราห้ามทิ้งกระดาษทิชชู่ลงไปในโถชักโครกค่ะ เพราะมันจะทำให้โถชักโครกอุดตันนะคะ แต่ที่นี่นะคะ จำเป็นต้องทิ้งกระดาษทิชชู่ทั้งหมดนะคะ ลงไปในโถชักโครกค่ะ เพราะที่นี่ค่ะ ขนาดของชักโครกนะคะ ตัวท่อนะคะลำเลียงนะคะ น้ำทิ้งจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็กระดาษที่นี่นะคะ ผลิต ออกมานะคะ เหมาะกับการย่อยสลายได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเมืองหนาวนะคะ ที่นี่จะมีเค เครื่องทำความร้อนนะคะ ทั้ง ในบ้านและก็ในรถนะคะสำหรับในรถนะคะจะมีสองอย่างด้วยกันนะคะ มีทั้งเครื่องทำความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นแอร์นะคะ เหมือนที่บ้านเราที่ประเทศไทยนะคะ แต่มันจะมีเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ เครื่องทำความร้อนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ที่บ้านเราไม่มีนะคะ แต่ที่นี่มีค่ะ เพราะที่นี่อากาศหนาวมากนะคะ หนาวเหมือนช่วงปีนี้นะคะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศติดลบกันเลยทีเดียวค่ะ ไงล่ะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คนที่นี่เวลาไปซื้อของนะคะ ทุกคนจะต้องมีถุงนะคะ ไปใส่ของนะคะ เตรียมไปจากบ้านค่ะ เพราะห้างร้านที่นี่นะคะ ไม่ได้มีถุงค่ะให้เรา เพราะฉะนั้นค่ะ เราทุกคนนะคะต้องมีความพร้อม ถ้าเราตั้งใจจะไปซื้อของนะคะ มากน้อยขนาดไหนนะคะ เราต้องเตรียมถุงนะคะ เพื่อไปใส่ให้เพียงพอกับความต้องการที่เราจะซื้อนะคะ คนที่นี่นะคะจะมีการเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีค่ะ เกี่ยวกับการไปซื้อของนะคะ ข้อที่หกค่ะ พวงมาลัยรถนะคะ บ้านเราที่ประเทศไทยกับที่นี่เยอรมนีนะคะ หรือในโซนยุโรปทั้งหมดเลยค่ะ พวงมาลัยของที่นี่นะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ คนขับนั่งด้านซ้ายนะคะ คนนั่งนั่งด้านขวานะคะ ที่ประเทศไทยบ้านเราเป็นยังไงคะ คนขับขับด้านขวานะคะ ส่วนคนนั่งด้านด้านซ้ายถูกต้องไหมคะ ตรงกันข้ามกับบ้านเรานะคะ ตลอดไปจนถึงการใช้ถนนนะคะ บ้านเราขับรถอยู่ทางเลนซ้ายถูกต้องไหมคะ แต่ที่นี่ค่ะ ขับรถเลนขวานะคะ ทุกอย่างตรงกันข้ามเลยนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ข้อที่เจ็ดกันแล้วนะคะ คนที่นี่นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะไปหาใครหรืออยากนัดกับใครนะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆ แล้วเดินไปบ้านเขาได้เลยนะคะ เราต้องมีการนัดล่วงหน้า หรือสามารถโทรไปก่อนก็ได้นะคะ บอกว่าฉันจะไปหาคุณ คุณสะดวกหรือเปล่า หรือเราจะไปหาเขา เราต้องพิมพ์ข้อความไปหาเขานะคะ ต้องรอให้เขาตอบกลับมาว่าเขาสะดวกนะคะ เราถึงจะไปหาเขาได้นะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ เราอยากไปหาพ่อ เราอยากไปหาแม่ เราก็สามารถที่จะขับรถไปหาได้เลยจริงไหมคะ อันนี้คือความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็เช่นกันค่ะ ที่นี่นะคะ คุณต้องทำนัดนะคะ คุณต้องโทรไปหาเขาล่วงหน้า ต้องบอกเขาล่วงหน้านะคะ ที่สุดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มาถึงข้อที่เจ็ดกันแล้ว ได้ความรู้อะไรแปลกใหม่มากมายกันเลยใช่ไหมคะ ข้อที่แปดค่ะ การแยกขยะของที่นี่นะคะ การแยกขยะของที่นี่นะคะ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะคะ ที่ควรเอาเป็นแบบอย่างกันเลยนะคะ การแยกขยะก่อนทิ้งลงถังทุกครั้งค่ะ คนที่นี่ค่ะ จะมีระเบียบวินัยในการทิ้งขยะเป็นอย่างมากนะคะ ก่อนที่จะทิ้งทุกครั้งนะคะ ตั้งแต่ในบ้านของเรานะคะ เราจะมีถังแยกออกไปของขยะแต่ละชนิดด้วยกันค่ะ มีตั้งแต่ขยะที่เป็นพวกขยะย่อยสลายง่ายนะคะ เป็นพวกขยะเปียกนั่นเอง เช่น ผักผลไม้เศษอาหารที่สามารถย่อยสลายได้ค่ะ ส่วนถังต่อมาค่ะ เป็นถังขยะที่เป็นถังพลาสติกค่ะ อีกถังหนึ่งค่ะ จะเป็นถังพวกแก้วนะคะ พวกแก้วพวกขวดโหลต่างๆนะคะ หรือตลอดไปจนพวกถ่านไฟฉาย เราก็จะมีที่สำหรับทิ้งโดยเฉพาะนะคะ เราไม่สามารถทิ้งรวมกันกับขยะอื่นได้เด็ดขาดค่ะ ห้ามนะคะ ข้อนี้ห้ามเด็ดขาดนะคะ ของที่นี่นะคะ ข้อที่เก้าค่ะ วันนี้นะคะ ประเทศเยอรมนีให้ความสำคัญนะคะ กับการแยกขยะเป็นอย่างดีนะคะ ประเทศเยอรมนีนะคะ มี ตู้รับซื้อขวดอัตโนมัตินะคะ เราสามารถเอาขวดนะคะ ไปหยอดตู้แล้วก็สามารถขายได้กับตู้อัตโนมัติได้เลยนะคะ เราจะได้มีใบออกมานะคะ และเราเอาใบนี้นะคะ ไปแลกกับร้านนะคะ เพื่อจะได้เงินกลับมานะคะ หรือถ้าเราไม่ต้องการเงินกลับนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปซื้อของนะคะ เป็นมูลค่าเงินตามที่เราขายขวดได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อันนี้เป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะคะ โบชอบมากนะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นการสร้างลักษณะนิสัยนะคะ ให้คนนะคะ เก็บขวดนะคะ ไม่ทิ้งขวดเพ่นพ่านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแยกชัดเจนนะคะ เพราะขายแล้วมันได้เงินคืน ถูกต้องไหมคะ ค่ะ ข้อสิบค่ะ คนประเทศเยอรมนีนะคะ จะไม่ทำงานในวันอาทิตย์นะคะ ห้างร้านต่างๆนะคะ ในวันอาทิตย์จะปิดหมดนะคะ เพราะเขาถือว่าวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ แม้กระทั่งงานบ้านงานในบ้านนะคะ หรือห้ามตากผ้าซักผ้านะคะ ทุกอย่างห้ามหมดเลยนะคะ วันอาทิตย์นะคะ แต่ถามว่าช่วงนี้นะคะ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปนะคะ ก็ยังมีบ้างนะคะ ที่แบบว่ามีคนทำงานเอ่องานบ้านนะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เขาจะเคร่งมากๆนะคะ ข้อนี้นะคะ เขาจะไม่ทำ คือหมายถึงว่าถ้าเราทำนะคะ เพื่อนบ้านเห็นนะคะ เขาจะมองเป็นว่าแบบแปลกนะคะ ทำไมคุณถึงมาซักผ้า ทำไมคุณคุณถึงมาทำงานในวันอาทิตย์นะคะ ค่อนข้างจะแปลกนะคะ แต่ถามว่ามีไหมมีนะคะ และโบก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ทำไมถือวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันหยุด แล้วก็เป็นวันเขาเรียกว่า Ruhetag ก็เคยสงสัยเหมือนกันนะคะ แล้วก็โบก็ได้ถามนะคะ ครูที่สอนภาษาเยอรมันให้กับโบนะคะ ท่านได้อธิบายมาว่าคนเยอรมันส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ คนคริสต์เขาจะไปเข้าโบสถ์กันนะคะ เหมือนประมาณว่าบังคับเป็นในในนะคะ ว่าเราต้องไปไหว้พระไปเข้าโบสถ์แล้วก็เวลาเราไปไหว้พระหรือว่าเข้าโบสถ์อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเวลาที่ต้องเงียบสงบนะคะ อาจารย์ให้คำอธิบายมาประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันอาทิตย์นะคะ คนที่นี่จะไม่ทำงานค่ะ จะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เป็นวันครอบครัวจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อมูลทั้งหมดที่โบได้เอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกคน โบหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าข้อมูลทั้งหมดที่โบแนะนำและนำเสนอมาทั้งหมดนะคะ เป็นความรู้ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ารักและชอบโบอยากให้โบทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของโบให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่โบทำออกมาค่ะ สำหรับตอนนี้ในช่วงที่มีชื่อว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย